ไหนๆก็ไหนๆแล้ว นางฟ้าจงกิน
ว่าหลอดไฟเปิดไม่ติด
ขอ
ใช่ส่งไปแล้วเพิ่งมา
ตัวได้
ต้องมาแล้ว
ได้ไหมจ๊ะ
ใช่
ไม่ได้เทสให้พี่เหรอ
มันเป็นดาวไลท์ อืม ก็พี่ส่งวิดีโอแนบมาไง ไม่มีวิดีโอ
ขอโทษนะเราก็ไปแล้ว
เออไปก่อนมันก็จะได้ปิดไปเลยจะได้ไม่ค้าง ก็เปลี่ยนได้อยู่แล้วมันไม่ใช่หลอดไฟเป็นดาวไลท์หรือเปล่า หลอดนีออนกลมออกข้างในแหละมั้งแต่ว่ามันก็ต้องอยู่การต่อไฟด้วยเนาะ
ปั้น ปั้น
ต่อสลับสายหรือเปล่า
ติดหลอดไม่
น้ำ ถ้ายายน้ำมายาวเลยเนี่ย ถ้าไอจุอาจจะเร็ว
ส่วนมากเรา
อยู่สองคนมั้ง
สาวๆก็มาครบแล้วนะ
อะไร
<laughs> เล่นเกม
หลบทำไมล่ะ ทั่ง หลบทำไมล่ะ ทั่ง พายบุญ ช่วยกันจับนางฟ้าไหมล่ะ ข้าก็จับนางฟ้าด้วยดาบของข้าเอง ข้าอะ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  โอ๊ย โอ๊ย ข้ายอมแล้ว